เอาล่ะสาวๆ เราจะจัดการทุกอย่างกันเอง
ถ้าพูดถึงเหล่าเจ้าหญิงในเทพนิยาย หลายคนเนี่ยก็คงจะนึกถึงดิสนีย์ใช่ไหมล่ะคะ อ่า ก็เพราะว่าดิสนีย์เนี่ยเขาหยิบเอาเทพนิยายตำนานต่างๆนะคะ มาดัดแปลงเป็นเวอร์ชันของเขา ไม่ว่าจะเป็น Snow White Cinderella เจ้าหญิงนิทราต่างๆเนาะ อ่า ถ้าพูดเนี่ยก็นึกภาพออกเลยว่าคงจะเป็นภาพนี้แน่นอนในความทรงจำ แต่ทุกๆคนรู้ไหมว่ามันมีแอนิเมชันเรื่องหนึ่งเนี่ยที่หยิบเอาตำนานเรื่องเล่าของเทพนิยายต่างๆเนี่ยมาดัดแปลงและทำเป็นแฟรนไชส์ของตัวเอง แถมยังมีความฉีกจากแบบที่เราเคยรู้จักไปแบบสิ้นเชิงเลยนะ และใช่ค่ะ แฟรนไชส์นั้นก็คือ Shrek นั่นเอง และเหล่าเจ้าหญิงเทพนิยายใน Shrek เนี่ยมันจะต่างจากเหล่าเจ้าหญิงของดิสนีย์หรือจากที่ต่างๆอย่างไร มาค่ะ คลิปนี้ปิโป้จะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีผู้ใช้งาน YouTube และก็คอหนังซีรีส์การ์ตูนต่างๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ PEEPO Plus จะพาทุกๆคนเนี่ยย้อนวันวานไปกับการ์ตูนในตำนานอย่าง Shrek นะคะ หลังจากที่มีข่าวว่า Shrek เนี่ยประกาศไปต่อในภาคที่ ห้า อย่างเป็นทางการ เราก็เลยนึกขึ้นได้ว่าในแฟรนไชส์ Shrek เนี่ยมันมีอะไรที่แบบเจ๋งๆ ตลกเกรียนๆเยอะแยะมากมายเลย ด้วยความที่มันเป็นการ์ตูนที่ชอบเอาตัวละครจากต่างค่ายเนี่ยมาใส่ในเรื่องของตัวเอง และทำเป็นมีมตลกๆหรือเสียดสีต่างๆนะคะ จนกลายเป็นภาพจำของใครหลายๆคนมาจนปัจจุบันนี้เลยล่ะค่ะ และหนึ่งในสิ่งที่ถูกจับมาล้อเลียนเสียดสีนะคะ นั่นก็คือเหล่าเจ้าหญิงในเทพนิยายนั่นเองค่ะ มันจะเป็นยังไงแล้วมันจะมีอะไรบ้าง มาค่ะ เรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวละครแรกนะคะ เจ้าหญิง snow white พูดถึง snow white นะคะ ภาพจำของใครหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเป็นผิวขาวดุจดังหิมะ ผมดำขลับเหมือนต้นตะโก แล้วก็ปากแดงดุจดังเลือดนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะมี snow white กี่เวอร์ชันนะคะ กิมมิคตรงนี้เนี่ยก็ยังจะคงอยู่ค่ะ และ snow white ของ Shrek เองก็เช่นกัน snow white ของ Shrek นะคะปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยตอน Shrek ภาคหนึ่งค่ะ ซึ่งมาในภาพฉายในกระจกวิเศษนะคะ ตอนที่ลอร์ดฟาควาร์ดเนี่ยมองหาหญิงงามที่เหมาะจะมาเป็นเจ้าหญิงของตัวเอง snow white ก็เป็นหนึ่งใน choice นั้นนะคะ แล้วก็มีแค่นั้นแหละค่ะ ซึ่งภาพ snow white ใน Shrek ภาคหนึ่งเนี่ยก็ยังจะไม่ได้ดูสวยงามอะไรมากมายเนาะเพราะว่ามันเป็นแค่ cameo เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็ออกแนวหน้าตาอุบาทว์ด้วยซ้ำอะ และต่อมานะคะใน Shrek ภาคสาม Snow White ของ Shrek เนี่ยก็ได้มีบทบาทเด่นค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยปรากฏตัวเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของเจ้าหญิงฟีโอนาที่เป็นนางเอกของแฟรนไชส์เรานั่นเองค่ะ โดยเธอนะคะมาร่วมงานแสดงความยินดีของเจ้าหญิงฟีโอนาค่ะอ่าหลังจากได้ข่าวว่าเธอเนี่ยท้อง เธอและเหล่าเจ้าหญิงคนอื่นๆนะคะ ก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยการขนของสมนาคุณมากมาย มาเพื่อให้ลูกเธอนะคะ และสิ่งที่ Snow White เนี่ยให้กับฟีโอนาก็คือคนแคระหนึ่งคนค่ะ ซึ่งฟีโอนาก็ช็อกนิดหน่อยนะคะ ถามว่า
อะไรอ่ะ <laughs> ก็พี่เลี้ยงเด็กไงล่ะ
เด็กอยู่ไหนล่ะ
เจ้าใจดีจังเลยสโนว์แต่ข้าคงรับไม่ได้อะ
เออไม่ต้องคิดมากหรอกที่บ้านยังมีอีกหกตัว
<laughs> ตลกมาก คือเจ้าหญิงในจักรวาลของ Shrek เนี่ยจะค่อนข้างฉีกจากเจ้าหญิงที่เราเคยรู้จักมากจริงๆค่ะ คือจะดูมีความเป็นผู้เป็นคนแล้วก็ก๋ากั่นมากๆเลย ด้านลักษณะดีไซน์ของตัวละครนะคะ ก็ต้องบอกว่าหยิบเอาตัวละคร snow white เนี่ยมากัดดิสนีย์ได้แบบเจ็บแสบมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่า snow white ในเวอร์ชันของ Shrek เนี่ยก็เป็นสาวผมสั้นเช่นกัน เออ เอาสิ ถ้าเธอเป๊ะฉันก็ต้องเป๊ะ และสิ่งที่ต่างกันสุดๆเลยนั่นก็คือ character ค่ะ เพราะ snow white ของ Shrek เนี่ยจะมี character ที่แบบสายลุยสุดๆเลยล่ะ ในตอนที่เธอต้องออกสู้นะคะ เธอฉีกแขนเสื้อตัวเอง และเธอเนี่ยก็ร่ำร้องเรียกเหล่าสัตว์ต่างๆออกมา ซึ่งเหมือนกับ snow white ดิสนีย์ไม่มีผิดเลยที่ร้องเรียกสัตว์ต่างๆออกมาได้ แต่ snow white ของ Shrek นะคะ จะสั่งให้เหล่าสัตว์เนี่ยไปบุกโจมตีผู้ร้ายนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการหยิบเอาตำนานมาประยุกต์ใหม่ และก็เสียดสีค่ายคู่แข่งได้อย่างตลกมากๆเลยล่ะค่ะ ต่อมานะคะเจ้าหญิงองค์ที่สองอย่าง Cinderella สำหรับ Cinderella นะคะก็ได้ปรากฏตัวมาตั้งแต่ shrek หนึ่งเช่นกันค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกนะคะในภาพสะท้อนกระจกของกระจกวิเศษนะคะ เป็นหนึ่งในตัวเลือกของลอร์ดฟาควาร์ที่จะเลือกหญิงงามมาเป็นเจ้าหญิงของตัวเองนั่นเอง ซึ่งภาพในกระจกเนี่ยก็ดูสวยนะ แต่ว่าเมื่อเธอปรากฏตัวอีกครั้งนะคะ ในตอนจบของภาคหนึ่งเธอเนี่ยได้เข้าร่วมงานแต่งของ Shrek ค่ะ และนี่ก็คือภาพเจ้าหญิง Cinderella นะคะ อุบาทมาก แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะในตอนแรกเป็นแค่ตัวประกอบ ก็เอางานภาพประมาณนี้ไปก่อนละกัน ต่อมานะคะใน Shrek ภาคสองเนี่ย Cinderella นะคะไม่ได้ปรากฏตัวค่ะ แต่ปรากฏปราสาทของเธอนะคะ ที่ตั้งอยู่ในเขตแดนของอาณาจักรฟาฟาเวย์และภายในเรื่องนะคะก็จะมีการกล่าวถึง Cinderella อย่างเล็กน้อยค่ะ โดยนางฟ้าแม่ทูนหัวนั่นเอง ซึ่งในภาคสองนะคะจะมีการปรากฏตัวของนางฟ้าแม่ทูนหัวนะคะ ซึ่งก็เป็น inspiration มาจากนางฟ้าแม่ทูนหัวของ Cinderella นั่นแหละค่ะ ตัวละครที่ชื่อชาร์มิงซึ่งชาร์มิงเนี่ยเป็นชื่อของเจ้าชายในเรื่อง Cinderella ของดิสนีย์นะคะ และนอกจากนี้ยังจะมีการปรากฏตัวของสองพี่น้องที่เป็นลูกของแม่เลี้ยงใจร้ายอีกด้วยนะ ซึ่งพวกเธอเนี่ยเป็นกระเทยจ้า แล้วก็เป็นกระเทยร่างยักษ์ด้วยนะ woke เหมือนกันนะเนี่ยเรื่องเนี้ย ต่อมานะคะใน Shrek ภาคสาม Cinderella เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง และมาในโมเดลที่สวยกว่าเดิมค่ะ ใช่ เธอเป็นหนึ่งในบรรดาเพื่อนๆของเจ้าหญิงฟีโอนานะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าตัวละคร Cinderella ของ Shrek เนี่ยจะไม่ได้มีความเหมือน Cinderella ของทางดิสนีย์ขนาดนั้น แต่ถ้าเอามาเทียบกันจริงๆเนี่ยก็คือดูออกนะว่าเป็นตัวละครเดียวกัน และใน part ของการบู๊นะคะ ขณะที่เข้าไปในปราสาทนั้น Cinderella นะคะ ก็ขว้างรองเท้าแก้วใส่อัศวินสองคน ราวกับบูมแมลงค่ะ อ่าคือขว้างไปแล้วก็กลับมาหาตัวเองอ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะคะ ที่หยิบมาเสียดสีได้แบบเจ๋งมากๆเลย ต่อมานะคะ ตัวละครเจ้าหญิงนิทรา สำหรับตัวละครเจ้าหญิงนิทรานะคะก็ไม่ได้มีชื่อออโรราเหมือนกับเจ้าหญิงดิสนีย์เนาะและก็ไม่ได้มี detail เสื้อผ้าอะไรต่างๆที่เหมือนกับออโรราของดิสนีย์เลยอ่าเรียกได้ว่าฉีกออกไปแบบแตกต่างเลยทีเดียวซึ่งไม่มีการยืนยันชื่อของเธออย่างชัดเจนนะคะแต่ในเรื่องเนี่ยทุกๆคนต่างเรียกเธอว่าเจ้าหญิงนิทราในตอนแรกนะคะเจ้าหญิงนิทราเนี่ยจะปรากฏตัวตั้งแต่เชรคภาคหนึ่งแล้วล่ะค่ะแต่ท้ายที่สุดนะคะบทส่วนนี้เนี่ยก็ถูกตัดออกไปซึ่งต่อมานะคะเธอก็ได้มาปรากฏตัวในเชรคภาคสองค่ะในตอนท้ายของเรื่องนะคะที่เหล่าตัวละครจากเทพนิยายเนี่ยเดินทางมาที่ Far Far Away เพื่อร่วมงาน Royal Ball เจ้าหญิงนิทรานะคะปรากฏตัวขึ้นหลังจากถูกกล่าวขานชื่อและทันทีที่ประตูรถของเธอถูกเปิดออกนะคะเธอก็หล่นลงมาจากรถค่ะ ก็นิทราไงนิทราสมชื่อไงหลับไหลไปเลยช่ำๆต่อมานะคะในเชรคภาคสามเจ้าหญิงนิทราเนี่ยก็มีบทที่โดดเด่นเหมือนกับเจ้าหญิงคนอื่นๆเลยล่ะค่ะซึ่งเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในเพื่อนของเจ้าหญิงฟิโอนานะคะและตลอดเวลาที่เหล่าเจ้าหญิงเนี่ยนั่งเสวนากันเธอก็จะหลับค่ะก็คง character ไงเจ้าหญิงนิทราก็ต้องหลับปะหลับตลอดเวเลยซึ่งตลอดการปรากฏตัวของเจ้าหญิงนิทรานะคะเธอจะหลับอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ
ฮะ ถูกต้องแล้วค่ะ
และที่ชอบมากๆเลยนะคือตอนที่ต่อสู้ใช่ปะเธอเนี่ยก็ใช้ skill การหลับของเธอนี่แหละค่ะในการต่อสู้ก็คือเธอวิ่งไปแล้วก็ล้มลงนอนต่อหน้าพวกทหารเลยค่ะและไอ้พวกทหารเนี่ยก็สะดุดตัวเธอล้มนะคะถึงบอกไงว่าเชรคอ่ะมันเป็นเรื่องที่หยิบเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาประยุกต์แล้วก็ดัดแปลงเป็นแบบของตัวเองได้แบบเจ๋งมากๆดูแล้วมันตลกหิวใจจริงๆนะและในตอนที่พวกเธอกำลังวิ่งหนีนะคะบางครั้งเนี่ยเธอก็ถูกตัวละครที่ชื่อดอริสนะคะอุ้มก็คือคง character นิทราเอาไว้จวบจนนาทีสุดท้ายจริงๆค่ะต่อมานะคะเจ้าหญิง Rapunzel เจ้าหญิง Rapunzel นะคะไม่ได้ปรากฏตัวใน shrek สองค่ะแต่เธอเนี่ยถูกกล่าวถึงและเราได้เห็นบ้านของเธอด้วยค่ะซึ่งบ้านของเธอนะคะจะตั้งอยู่ใจกลางเมืองของอาณาจักรฟาฟาเวย์โดยจะเป็นหอคอยเนาะแล้วก็มีเส้นผมยื่นออกมาจากหอคอยค่ะนอกจากนี้นะคะไดอารี่ของฟิโอนาเนี่ยยังมีการวาดภาพฟิโอนาบนหอคอยและเจ้าชายชาร์มิงกำลังปีนผมของเธอซึ่งเป็นการอ้างอิงถึงนิยายเรื่อง Rapunzel ด้วยค่ะ ต่อมาในเชรคภาคสามนะคะ Rapunzel เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกพร้อมกับเจ้าหญิงคนอื่นๆซึ่งเธอนะคะก็เป็นหนึ่งในเพื่อนของเจ้าหญิงฟิโอนาเช่นกันค่ะซึ่งลักษณะของ Rapunzel ในเวอร์ชันเชรคนะคะก็จะไม่ได้มีการหยิบกิมมิคของ Rapunzel ในเวอร์ชันดิสนีย์มาล้อเลียนแต่อย่างใดเพราะเชรคภาคสามเนี่ยออกฉายก่อน Rapunzel ของดิสนีย์อีกนะคะซึ่งก็คาดว่าถ้า Rapunzel เนี่ยออกฉายก่อนคงจะต้องมีการหยิบกิมมิคตรงนี้เอามาล้อเลียนอย่างแน่นอนค่ะเจ้าหญิง Rapunzel นะคะก็จะมีลักษณะเหมือนที่ถูกพรรณนาทั่วไปเลยค่ะโดยจะมีผมสีทองนะคะและผมสีทองเนี่ยก็จะยาวแบบสุดขอบโลกเลยล่ะค่ะ Rapunzel ของเชรคเนี่ยเชื่อว่าตัวเองนะคะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในดินแดนต่างๆเธอเนี่ยจะไม่พอใจ snow white อย่างมากเลยนะคะเพราะว่า snow white เนี่ยได้รับเลือกให้เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในแผ่นดิน
เจ้าอาจจะไม่พอใจเพราะข้าได้รับการโหวตว่าสวยที่สุดในอาณาจักร
ซึ่ง character นะคะก็มีการ cameo ไปถึงตัวละคร Evil Queen เนาะที่หลงไหลในความงามของตัวเองนะคะแต่ให้ตายเถอะเธอเป็นตัวร้ายค่ะทุกคน
<laughs> อิจฉาละสิ
เธอเนี่ยร่วมมือกับเจ้าชายชาร์มิงนะคะในการเข้ายึดครองอาณาจักรฟาฟาเวย์และฝันร้ายของเธอเนี่ยคือการที่เหล่าผู้คนนะคะรู้ว่าแท้จริงแล้วเธอเนี่ยหัวล้านค่ะ ซึ่งพอเราได้มารู้ความลับนางฟ้าว่าเธอเนี่ยหัวล้านนะคะมันก็สอดคล้องกับผมของเธอเลยล่ะค่ะถ้าสังเกตดีๆนะคะผมเธอเนี่ยจะดูปลอมมากๆและนอกจากเหล่าเจ้าหญิงที่เราพูดไปนะคะยังจะมี cameo อย่างหนึ่งค่ะที่บอกเลยนะคะว่าเสียดสีเพื่อนบ้านแรงมากนั่นก็คือการที่เอาลักษณะของแอเรียลนะคะมาใส่เป็นตัวละครหนึ่งในเชรคภาคสองนั่นเองค่ะอ่าซึ่งตอนที่เชรคกับฟิโอนาเนี่ยไปฮันนีมูนกันในตอนต้นของภาคสองนะคะในตอนที่คลื่นซัดมาเชรคเนี่ยก็ได้กอดกับนางเงือกตัวหนึ่งและกำลังดูดปากกันอยู่ค่ะซึ่งพอภาพซูมออกมานะคะเราเนี่ยก็ถึงกับขำกรากกันเลยทีเดียวละค่ะเพราะนั่นนะคะเหมือนแอเรียลไม่มีผิดเลยก่อนที่ฟิโอนานะคะจะหยิบหางของเธอลากไปตามพื้นทรายและโยนลงทะเลไปในที่สุดนะคะและเหมือนว่าเธอเนี่ยจะโดนฉลามงาบด้วยนะ <laughs> นอกจากเหล่าเจ้าหญิงแล้วนะคะยังจะมีเรื่องราวของเทพนิยายต่างๆนะคะที่มาผสมปนเปเข้ามาเป็นหนึ่งในจักรวาลของเชรคด้วยไว้เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกต่างหากนะคะว่าในเรื่องเชรคเนี่ยมีตำนานนิทานพื้นบ้านเทพนิยายอะไรต่างๆรวบรวมไปบ้างเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกให้ทุกๆคนได้ดูกันอีกทีค่ะฟังจบแล้วใครชอบข้อมูลสนุกๆแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe ไว้รอดูคลิปใหม่ๆจาก PEEPO Plus กันได้เลยนะคะหากใครอยากติชมหรือแนะนำอะไรนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะฝากเรื่องราวในจักรวาลเชรคไว้ในดวงใจด้วยนะ